เป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจจากช่อง YouTube ช่องหนึ่งที่มีชื่อว่า World of Oni ซึ่งช่องดังกล่าวนะครับเป็นของหนุ่มอเมริกันเชื้อสายโดมินิกันจากแอตแลนตา จอร์เจีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งชายหนุ่มผู้นี้ได้มีการเล่าเรื่องราวของเขาถึงเหตุผลในการย้ายมาอยู่ในประเทศไทย ซึ่งในช่องของเขานะครับได้มีการถ่ายทำวิดีโอการใช้ชีวิตในเมืองไทยไว้ทั้งหมด 6 วิดีโอด้วยกันจนถึงเวลานี้ ซึ่งชายหนุ่มคนนี้นะครับ ซึ่งแอดมินขอเรียกเขาว่าโอนิ โดยคุณโอนินะครับได้มีการย้ายมาจากประเทศสหรัฐอเมริกา โดยการมาประเทศไทยของเขานั้นเป็นการมาที่นี่เป็นครั้งแรก โดยที่เขานั้นก็ไม่เคยมาที่นี่มาก่อน โดยเขาได้มีการสรุปเรื่องราวในการย้ายมาอาศัยอยู่ในประเทศไทยไว้ในวิดีโอหนึ่งของเขาที่มีชื่อว่า Why I Moved to Thailand โดยคุณโอนี้ได้มีการเล่าเรื่องราวความประทับใจที่มีต่อประเทศไทย โดยเรื่องแรกที่เขาได้มีการพูดถึงก็คือ เป็นเรื่องเกี่ยวกับคนไทย โดยเขาบอกไว้ว่าผู้คนที่นี่นั้นดีมาก และมันก็เป็นเรื่องยากมากๆที่จะมีปัญหาใดๆที่นี่ในประเทศไทย เขายังได้บอกต่อไปนะครับว่า จากสิ่งที่เขานั้นเคยได้ยินมาถึงสิ่งที่ทุกคนพูดว่าอย่ามาประเทศไทยในวันหยุด ซึ่งหลังจากที่เขาได้สัมผัสกับที่นี่แล้ว เขารู้สึกว่าเขาไม่ชอบกับทัศนคติแบบนั้น คนไทยนั้นนิสัยดีมาก และมันก็หายากมากที่จะได้พบกับผู้คนแบบนี้ คุณจะไม่ได้เห็นผู้คนที่โกรธหรือว่าตะโกนใส่กันในที่สาธารณะ เขายังได้บอกต่อไปอีกนะครับว่า คนไทยนั้นเยี่ยมมาก ถึงแม้ว่าบางคนนั้นอาจจะเงียบและไม่ค่อยคุยกับคุณ มันก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับภาษาก็ได้ นอกจากนี้เขายังได้เล่าต่อไปนะครับว่า เขาสามารถเดินไปไหนมาไหนได้ตามถนน ไปที่ไหนก็ได้ที่เขาต้องการ โดยไม่ต้องมีความกังวล นี่แหละที่ผู้คนต่างๆถึงกับบอกกันว่า สถานที่แห่งนี้คือดินแดนแห่งรอยยิ้มอย่างแท้จริง ถ้าหากคุณยิ้มให้พวกเขาก่อน พวกเขาก็จะยิ้มตอบให้คุณ ซึ่งในระหว่างที่เขากำลังพูดอยู่นะครับ เขาก็ชี้ให้เห็นรถประจำทาง ซึ่งเป็นรถเมล์ไฟฟ้า หลังจากนั้นเขาก็บอกผู้ชมของเขาว่า ถ้าคุณอาศัยอยู่ที่นี่ คุณไม่จำเป็นต้องมีรถ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เขาได้มีการเล่าถึงเหตุผลในการย้ายมาประเทศไทยในครั้งนี้ โดยเขาได้เล่าไว้ว่า จุดเริ่มต้นทั้งหมดก็คือ แผนการที่จะไปเที่ยวที่ไหนสักแห่งเพื่อพักร้อน โดยเขาได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศไทยจากคนที่เขารู้จัก2คน ที่2คนนั้นเคยมาเที่ยวที่ประเทศไทย ซึ่งเขาบอกว่าประเทศไทยนั้นไม่เคยอยู่ในความคิดของเขาเลยด้วยซ้ำแต่ว่าหลังจากนั้นเขาก็ได้มีการถามข้อมูลเกี่ยวกับประเทศไทยจากคนที่เขารู้จัก แล้วหลังจากนั้นเขาก็ได้ทำการค้นคว้าหาข้อมูลเกี่ยวกับประเทศไทย ซึ่งหลังจากที่เขาได้มีการค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับประเทศไทยนะครับ เขาเริ่มรู้สึกหลงรักวัฒนธรรมทางด้านอาหาร และรักภูมิศาสตร์ที่นี่ เขาบอกว่าประเทศไทยนั้นมีความสวยงาม และประเทศไทยเป็นประเทศในเขตร้อน และนอกจากนี้คุณโอนิยังได้มีการติดตามช่อง YouTube จากยูทูบเบอร์ชาวต่างชาติต่างๆ เพื่อรับข้อมูลเกี่ยวกับประเทศไทย แล้วหลังจากนั้นคุณโอนิก็ได้มีการออกเดินทางมายังประเทศไทยนะครับ ซึ่งเขาได้เล่าไว้ในวิดีโอว่า หลังจากที่เขาแค่ลงจากเครื่อง เขาก็รู้สึกได้ทันทีว่า เขานั้นรู้สึกเหมือนกับอยู่ที่บ้าน ถึงแม้มันจะเป็นเวลาที่ไม่นาน แต่ว่าเขานั้นก็ไม่รู้สึกเสียใจเลยที่ได้มาอยู่ที่นี่ เขายังได้เล่าต่อไปนะครับว่า เขาได้รู้จักกับชาวต่างชาติหลายคนที่ได้อาศัยอยู่ในประเทศไทย ถ้าคุณรู้เหมือนผม คุณจะต้องรีบจองตั๋วมาที่นี่อย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าเขายังไม่ได้เดินทางไปท่องเที่ยวที่ชายหาดแห่งไหน เขาใช้ชีวิตตามปกติ แต่ว่าตอนนี้เขารู้สึกมีความสุขมากๆ ที่นี่มีอะไรที่เจ๋งๆมากมายที่พวกคุณสามารถทำได้ ที่นี่คือสถานที่ที่เจ๋งที่สุดในโลก ถ้าหากคุณชอบธรรมชาติ ประเทศไทยมี และถ้าหากคุณชอบชีวิตยามค่ำคืน ประเทศไทยก็มีด้วยเช่นกัน เขายังได้บอกต่อไปนะครับว่า ที่นี่เป็นแหล่งพลังงานที่ดี ผมรู้สึกได้ทันทีเมื่อผมลงจากเครื่องบิน ผมไม่ได้บอกให้คุณย้ายมาที่ประเทศไทยนะ เพียงแค่ผมอยากจะบอกว่า ถ้าคุณมีความฝันบางอย่างที่คุณอยากทำ แล้วคุณนั้นก็ยังไม่ได้ทำมัน คุณต้องจองตั๋วมาที่นี่ คุณควรลองไปเที่ยว หรือว่าลองทำอะไรที่มันท้าทาย และสิ่งนี้มันจะเติมเต็มจิตวิญญาณของคุณ เขายังได้กล่าวต่อไปอีกนะครับว่า จริงๆแล้วการมาที่ประเทศไทยของเขานั้น มันก็เหมือนกับการตื่นเช้ามาในวันหนึ่ง แล้วก็เก็บกระเป๋าเดินทางมาที่นี่ และนั่นก็คือสิ่งที่ผมทำ ผมได้ทำในสิ่งที่ผมต้องการ ก็คือการบอกจักรวาลว่าผมต้องการมาที่นี่ ซึ่งเขาก็ได้พูดในสไตล์สร้างแรงบันดาลใจเล็กน้อยนะครับว่า มันก็เหมือนกับการแค่เริ่มต้นตัดสินใจ แล้วหลังจากนั้นคุณก็แค่ลงมือทำ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะนำคุณไปสู่สิ่งที่คุณต้องการ ดังนั้นได้โปรดเชื่อผม ไม่ว่าคนอื่นๆจะพูดอะไรกับคุณ จงลืมเรื่องนั้นไปซะ ให้มันเข้าหูข้างหนึ่ง แล้วก็ออกไปที่หูข้างหนึ่งของคุณ คุณไม่จำเป็นต้องเชื่อผม แต่คุณต้องเชื่อมั่นในตัวเอง รู้สึกถึงความรู้สึกที่มีอยู่ข้างในตัวคุณ ที่ผมเรียกมันว่าสัญชาตญาณ ซึ่งหลังจากที่เขาได้มีการย้ายมาอยู่ที่เมืองไทยนะครับ เขาได้มีการพบกับชาวต่างชาติหลายท่าน โดยเฉพาะชาวมาเลเซียท่านหนึ่งที่เป็นดีเจ โดยชาวมาเลเซียท่านนี้มีชื่อว่าดีเจนาฟซู โดยทางคุณโอนี้ได้มีการบอกผู้ชมของเขานะครับว่า กรุงเทพไม่เพียงแต่เป็นเมืองที่น่าทึ่ง กรุงเทพเป็นโลกเก่าผสมกับโลกใหม่ มีบ้านเก่าๆแบบดั้งเดิมอยู่ร่วมกับตึกคอนกรีต มีต้นไม้มากมายอยู่ร่วมกับศิลปะกราฟฟิตี้ และเขาก็ได้เจอศิลปะมากมายที่กรุงเทพ โดยในบางช่วงบางตอนของวิดีโอทางคุณโอนี้ได้มีการสอบถามถึงดีเจนาฟซูว่าเหตุผลอะไรที่เขาย้ายมาอยู่ที่ประเทศไทย ซึ่งดีเจนาฟซูได้บอกว่า เขาฝันอยากจะมาอยู่เมืองไทยนานแล้ว เขาได้ทำสิ่งที่ตัวเองรัก และลางสังหรณ์บอกให้เขามาที่นี่ เขาก็เดินทางมาที่นี่ในทันที ครับผมและนั่นก็เป็นเรื่องราวในวิดีโอ Why I Moved to Thailand ของช่อง World of Oni นะครับ ซึ่งหลังจากเรื่องราวดังกล่าวก็ได้มีชาวต่างชาติได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ โดยท่านแรกนะครับ ชาวต่างชาติท่านนี้ใช้ชื่อ account ว่า Bangkok Thailand เขาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า เคมีของคนไทยนั้นเหมาะกับชาวต่างชาติทุกคนที่มีเคมีตรงกัน มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้ใช้ชื่อ account ว่า The Crow เขาบอกไว้ว่าดังนี้นะครับ ฉันมีแผนที่จะย้ายไปที่ประเทศไทยหลังจากที่มีการขายบ้าน ฉันหวังว่าอันธพาลในสหรัฐจะไม่ย้ายไปอยู่ที่นั่นด้วย โอนี้คุณได้เจอชีวิตที่สงบสุขแล้ว มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปเป็นความคิดเห็นจากคุณสตีฟนะครับ เขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ผมเพิ่งได้เจอช่องของคุณเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา แล้วมันก็ทำให้ผมคลั่ง ผมเคยอาศัยอยู่ในหลายรัฐและรวมถึงพื้นที่ในเมืองใหญ่ๆ และเคยไปมาแล้วหลายประเทศ กรุงเทพนั้นมันทำให้ผมรู้สึกเหมือนอยู่กับบ้าน และนั่นก็เป็นเหตุผลที่ผมไปที่นั่นอยู่เสมอ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปเป็นความคิดเห็นจากคุณไมเคิลคาลาแฮนนะครับ เขาบอกไว้ว่าดังนี้ นี่เป็นวิดีโอที่ยอดเยี่ยม ในตอนจบของเกม ผมจะย้ายไปสถานที่เช่นประเทศไทย จริงๆแล้วผมวางแผนที่จะไปที่นั่นในเดือนมีนาคม ผมชื่นชอบการท่องเที่ยวเสมอ ดังนั้นเมื่อได้เห็นความหลงใหลของคุณที่มีต่อประเทศไทย ผมก็ไม่ใช่แค่อยากไปเที่ยวแล้ว มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ เป็นความคิดเห็นของผู้ที่ใช้ชื่อ account ว่า Chill and Enjoy เขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า เห็นด้วย 100% ในสิ่งที่คุณพูดเกี่ยวกับประเทศไทย ฉันก็รู้สึกอย่างนั้น แล้วมันก็เหมือนเดิมทุกครั้งที่ได้กลับไปที่นั่น อย่าลืมไปหัวหินถ้าคุณไปแถวๆนั้น มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เขาบอกว่า ผมก็รู้สึกอย่างนั้นเมื่อผมมาที่นี่เป็นครั้งแรก ผมรักเมืองไทยมาก และผมก็ได้เรียนการพูดและการเขียนภาษาไทย และลองใช้ชีวิตแบบคนท้องถิ่น ผมไม่ชอบการท่องเที่ยวในสไตล์แบบนักท่องเที่ยวทั่วๆไป ผมจะไปที่นั่นในเดือนกุมภาพันธ์ และหวังว่าจะได้พบและสังสรรค์กับยูทูบเบอร์ทั้งหลาย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป เป็นความคิดเห็นจาก account ที่มีชื่อว่า Super Truthful เขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่าดังนี้นะครับ ผมเคยมาเมืองไทยประมาณ 8 ครั้งแล้ว เมืองไทยนั้นใหญ่มาก และมีอะไรมากมายให้ดู ผมขออนุญาตแนะนำให้คุณดูรายการ Chocolate Man เขาได้ท่องเที่ยวในประเทศไทย และมีอะไรหลาย ๆ อย่างให้คุณดู ผมมาจากบรุกลินนิวยอร์ก และอย่าลืมไปตลาดนัดจตุจักรและเดินรอบ ๆ แหล่งขายของที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่า ผมทำแบบเดียวกับคุณในปี 1999 ผมตัดสินใจเป็น Dive Master ในประเทศไทย ผมซื้อตั๋วแล้วก็มาที่ประเทศไทย และผมก็เคยอาศัยอยู่ที่นั่นเป็นเวลา 10 ปี และตอนนี้ผมก็จะย้ายกลับไปที่นั่นอีกครั้งในปลายปีนี้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เขาบอกว่า ใช่แล้วสิ่งที่ดีที่สุดเกี่ยวกับประเทศไทยก็คือ ประเทศไทยเป็นดินแดนแห่งรอยยิ้ม วัฒนธรรมของชาวพุทธมักจะมองว่าความโกรธนั้นเป็นสิ่งไม่ดี และในความคิดของคนไทยนั้น มันมีเรื่องราวของคำว่าไม่เป็นไรและไม่ต้องกังวล ขอให้คุณใช้ชีวิตให้สนุก รักวัฒนธรรมไทยเหมือนที่คนไทยชอบพูดว่าสบายๆและไม่เป็นไร โอเคครับ เราจะมาปิดท้ายกันอีกสัก 2 ความคิดเห็นนะครับ สืบเนื่องมาจากการที่คุณโอนิได้มาอยู่ใหม่ และยังไม่รู้ว่าจะไปหาอะไรอร่อยๆกินได้ที่ไหนนะครับ ดังนั้นชาวต่างชาติท่านนี้เลยเข้ามาให้คำแนะนำว่า ผมรักกรุงเทพ กรุงเทพคือเมืองยอดนิยมของผมในโลก และอาหารริมทางก็สุดแสนจะมหัศจรรย์ คุณควรลองนั่ง BTS หรือว่า MRT ไปที่ Terminal 21 แล้วลอง food court ของที่นั่น มันเจ๋งมาก มาปิดท้ายกันด้วยความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านนี้นะครับ ท่านนี้มีชื่อ account ว่า Craig Money Making Secret โดยเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ผมกำลังคิดจะย้ายครอบครัวไปอยู่ที่นั่น ตอนนี้อเมริกากำลังแตกเป็นเสี่ยงๆ โรงเรียนของเรากำลังจะถูกบังคับให้สอนเรื่องรักร่วมเพศ ซึ่งทางคุณโอนี่ได้เข้ามาตอบกลับนะครับว่า ประเทศไทยอ้าแขนรอรับคุณ ครับผม และนั่นก็เป็นเรื่องราวความประทับใจที่มีต่อประเทศไทยจากช่อง World of Oni นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ